สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแล้วก็ซับซ้อนมากนะคะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา คือมันมีความตึงเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ที่หลายคนก็หวังว่าจะเคลียร์อะไรๆให้ชัดเจนขึ้น แต่เออผลที่ออกมานี่เออเหมือนจะยิ่งทำให้มีคำถามมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ดูว่าผลประชุม JBC จริง ๆ มีอะไรบ้าง แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ LiDAR ที่เขาจะเอามาใช้เนี่ยคืออะไร แล้วก็เรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ยังเถียงกันไม่จบสักทีนะคะ
ๆ ครับผม
รวมถึงมุมมองที่ต่างกันมาก ๆ ในเรื่องพวกนี้ด้วย ซึ่งเราก็อ้างอิงจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าว ทั้งบทสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ แล้วก็บทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ครับ ดีเลยครับ จะได้เห็นภาพรวมชัด
ค่ะ เริ่มจากผลอย่างเป็นทางการ สาม ข้อจากการประชุม JBC ก่อนเลยนะคะ
ๆ ครับผม
ข้อแรกก็คือรับรองเรื่องซ่อมแซม สร้างหลักเขตแดนใหม่แทนอันที่มันพังไปหรือหายไป
ครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
ข้อ สอง คือเร่งเอาเทคโนโลยี LiDAR มาใช้ทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เห็นว่าจะเริ่มทดลองใช้ต้นเดือนธันวาคมนี้แล้ว
อ๋อครับ LiDAR นี่น่าสนใจ
และข้อ สาม ค่ะ อันนี้แหละที่น่าสนใจมาก คือเร่งสำรวจทำหมุดหลักเขต ชั่วคราวก่อนบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด แถวๆบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วที่สระแก้วค่ะ
ครับ ตรงนี้ที่เป็นข่าวกันเยอะ
ใช่ค่ะ ผลข้อ สามนี่แหละค่ะ การเร่งทำหมุดชั่วคราวที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด เนี่ยเอ่อฟังดูเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนเลย มันมีอะไรเบื้องหลังคะทำไมต้องรีบตรงนี้เป็นพิเศษ
ครับ ประเด็นหมุดชั่วคราว สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด นี้เอ่อทางการไทยท่านอธิบดีกรมสนธิสัญญาคุณเบนจามิน สุกาจนที ท่านก็อธิบายชัดนะครับว่า เป้าหมายเร่งด่วนจริงๆเนี่ยคือลดความตึงเครียด
อ๋อค่ะ ลดความตึงเครียด
ใช่ครับ ลดความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ แถวบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว คือมันมีการเอ่อกล่าวหากันเรื่องรุกล้ำที่ดินอยู่
อืม มีปัญหากันอยู่แล้ว
ครับ แนวทางก็คือเขาจะลงพื้นที่สำรวจด้วยกันก่อน แล้วก็ดูว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยอ้างว่าเส้นเขตแดนตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วก็จะปักหมุดชั่วคราวตามแนวที่แต่ละฝ่ายอ้างนะครับ
อ๋อ คือปักตามที่แต่ละฝ่ายคิดว่าเป็นเส้นของตัวเอง
ประมาณนั้นครับ นึกภาพว่าหมุดไทยกับหมุดกัมพูชา อาจจะห่างกันสัก ห้าสิบ เมตรอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เห็นแนวชัดๆ ว่าใครอยู่ตรงไหน แล้วก็จะได้เอ่อป้องกันไม่ให้มีการรุกล้ำเพิ่ม หรือถ้ามีใครล้ำแนวที่อีกฝ่ายอ้าง ก็จะได้ชี้ชัดได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ที่เร่งทำตรงนี้ก่อนก็เพราะเป็นจุดที่มีปัญหาขัดแย้งระหว่างชาวบ้านจริง ๆ จังๆ แล้วก็เอ่อบางช่วงเนี่ยหลักเขตเดิมมันห่างกันมาก อย่าง สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม เนี่ยห่างกันเกือบ เจ็ด กิโลเลยนะครับ
โห เจ็ดกิโลเลยเหรอคะ
ครับ มันก็เลยไม่ชัดเจนไงครับว่า แนวเส้นจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน หรืออย่างหลัก สี่สิบสอง เอง ก็ยังเห็นต่างกันอยู่ประมาณ แปดสิบ เมตร ส่วนหลัก สี่สิบสาม นี่เอ่อเห็นตรงกันแล้ว
อืม การปักหมุดชั่วคราวแบบนี้ก็ฟังดูเป็นการแก้ปัญหาที่ปฏิบัติได้จริงในพื้นที่นะคะ แต่คำว่าชั่วคราวนี่ความหมายมันสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับสำคัญที่สุดเลย ทางการย้ำตลอดว่าหมุดพวกนี้เป็นแค่หมุดชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการยอมรับหรือมีผลผูกพันอะไรกับการกำหนดเส้นเขตแดนถาวรในอนาคตเลย อันนั้นยังต้องคุยกันอีกยาวใน JBC
อ๋อ คือแยกกันชัดเจน
ใช่ครับ เป้าหมายของหมุดชั่วคราวเนี่ยจำกัดแค่การจัดการปัญหารุกล้ำเฉพาะหน้า ตามแนวที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์อยู่ตอนนี้เท่านั้นเองครับ เพื่อให้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนจัดการพื้นที่ยังไง ลดขัดแย้ง ไม่ใช่ปักเขตถาวรครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องหมุดชั่วคราวแล้วค่ะ ทีนี้เอ่อการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ก็น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเครื่องมือใหม่ที่ตกลงจะใช้ทำแผนที่ LiDAR เนี่ยแหละค่ะ มันคืออะไร แล้วมันจะมาช่วยเรื่องเขตแดนที่ซับซ้อนนี้ได้ยังไงคะดูเหมือนทางการจะมองว่ามันแม่นยำมาก
ใช่ครับ LiDAR หรือ Light Detection and Ranging ถ้าอธิบายง่ายๆนะครับ มันคือเทคโนโลยีที่ใช้เลเซอร์
เลเซอร์
ครับ ยิงแสงเลเซอร์ลงไปที่พื้นผิวโลก แล้ววัดว่าแสงมันสะท้อนกลับมาใช้เวลานานแค่ไหน
อ๋อค่ะ
จากนั้นมันก็จะสร้างเป็นแบบจำลองภูมิประเทศ สาม มิติ หรือ ทรี ดี ที่ละเอียดและแม่นยำสูงมากๆได้เลยครับ
โห ฟังดูดีจัง
ข้อดีคือมันจับความสูงต่ำของพื้นผิวได้ดีมาก แม้แต่ตรงที่มีป่าทึบๆ ซึ่งสำคัญมากเลยครับ กับการหาแนวสันปันน้ำ
อ๋อ สันปันน้ำนี่เองที่เป็นหลักในการแบ่งเขตแดนบนภูเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สันปันน้ำหรือ watershed line ก็คือแนวสันเขา หรือแนวที่สูงที่สุด ที่แบ่งว่าฝนตกลงมาแล้วน้ำจะไหลไปทางไหน ซึ่งตามหลักสากลตามสนธิสัญญาเก่าๆ แนวสันปันน้ำนี่แหละครับ คือเส้นเขตแดนธรรมชาติบนภูเขา
ค่ะ
ทีนี้ทางการก็ชี้แจงว่าด้วยความแม่นยำของ LiDAR เนี่ย มันจะช่วยให้การหาแนวสันปันน้ำตามสภาพจริงบนพื้นดินทำได้ดีขึ้นเยอะมากทำให้ไอประเด็นเรื่องความคลาดเคลื่อนในแผนที่เก่าๆ อย่างหนึ่งต่อสองแสนเนี่ย มันก็จะเอ่อมีความสำคัญน้อยลง ถ้าเราพูดถึงการหาสันปันน้ำจริง ๆ บนพื้นดินนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าเทคโนโลยีมันช่วยให้เห็นของจริงได้ดีขึ้น แผนที่เก่าก็อาจจะไม่ต้องเป๊ะเท่าเดิม
ประมาณนั้นครับสำหรับการดูภูมิประเทศจริงนะฮะ แล้วทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันแล้วว่าจะแก้ ที โอ อาร์
ที โอ อาร์ คืออะไรคะ
ที โอ อาร์ คือ Terms of Reference หรือขอบเขตของงานสำรวจ ที่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เขาจะแก้เพื่อเอา LiDAR นี่แหละ มาใช้แทนเทคโนโลยีถ่ายภาพทางอากาศแบบเดิมที่อาจจะแม่นยำน้อยกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งทางกัมพูชาก็โอเค ยอมรับเทคนิคนี้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดสอบ ปรับแก้รายละเอียดทางเทคนิคกันอยู่
ฟังดูเป็นเรื่องดีนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาช่วย
ครับ แต่มันมีประเด็นเรื่องสันปันน้ำที่ซับซ้อนกว่านั้นนิดหนึ่งครับ คือถึง LiDAR จะวัดได้แม่นยำก็จริง แต่ในธรรมชาติเนี่ย โดยเฉพาะบนภูเขาสูงๆชันๆ
ค่ะ
แนวสันปันน้ำมันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นคมๆ เหมือนเราขีดปากกาเสมอไปนะครับ บางทีมันเป็นแนวสันเขาที่ซับซ้อน เป็นพื้นที่กว้างๆ ไม่ใช่เส้นเดียว หรือมีสันปันน้ำย่อยๆ หลายแนว
อืม จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามแล้วซับซ้อน
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ แผนที่ที่ต่างมาตราส่วน หรือละเอียดไม่เท่ากัน ก็อาจจะแสดงแนวสันปันน้ำตรงจุดเดียวกันเนี่ยต่างกันไปได้อีก นี่คือความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์ที่เอ่อเทคโนโลยีอย่างเดียวอาจจะยังตอบไม่ได้หมดครับ
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันโยงไปถึงเรื่องแผนที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ที่ยังเถียงกันไม่จบใช่ไหมคะ คือถึง LiDAR จะแม่นแล้วเอ่อท่านอธิบดีบอกว่าแผนที่เก่าสำคัญน้อยลง แต่ทำไมยังมีเสียงค้านดังมากเลยทั้งจากฝั่งกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะยืนยันแผนที่นี้มากๆ อย่างที่เห็นในโพสต์ของนายกฮุนมาเน็ต
ครับผม
แล้วก็นักวิจารณ์ในไทยก็กังวลมากว่าการยอมรับกรอบนี้จะทำให้เราเสียเปรียบ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจของความขัดแย้งที่มันซับซ้อนกว่าเรื่องเทคโนโลยีเยอะเลยครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะฮะ ฝ่ายที่เขาคัดค้านกังวล อย่างที่คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมท่านให้ข้อมูลมาตลอดเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอวรงค์
ค่ะ
ครับ ท่านชี้ไปที่ปัญหาของกรอบข้อตกลงเดิมคือ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันสี่สิบสาม
เอ็ม โอ ยู สี่สาม
ใช่ครับ บันทึกความเข้าใจปี สี่สิบสาม แล้วก็ ที โอ อาร์ ปี สี่สิบหก ที่ออกมาเป็นรายละเอียดวิธีการทำงานตาม เอ็ม โอ ยู นั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วมันมีปัญหาตรงไหนคะ เอ็ม โอ ยู กับ ที โอ อาร์ เนี่ย
ปัญหาคือในตัว เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อ หนึ่ง ค แล้วก็ใน ที โอ อาร์ ปี สี่สิบหก ข้อ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ย มันระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าให้ใช้แผนที่มาตราส่วนหนึ่งล้านสองแสน
อ๋อ ระบุมาตราส่วนนี้ไว้เลย
ใช่ครับ แผนที่หนึ่งล้านสองแสนที่ฝรั่งเศสกับสยามทำไว้สมัยก่อนนู่น ตามสนธิสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ ให้ใช้แผนที่นี้เป็นเอกสารหลักหรือแผนที่พื้นฐาน base map ในการสำรวจปักปันเขตแดนทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ขอทำความเข้าใจตรงนี้ชัดๆ ค่ะ แปลว่าถึงเราจะมี LiDAR สร้างแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศละเอียดสูงจากของจริงได้ แต่ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ที่เราตกลงกันไว้เนี่ย มันก็ยังเหมือนเป็นกรอบใหญ่ที่ เอ่อบังคับว่าสุดท้ายแล้ว ข้อมูลที่ได้ก็ต้องเอาไปอิงกับแผนที่เก่าหนึ่งล้านสองแสนอยู่ดีอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคือการตีความของฝ่ายที่คัดค้านเลยครับ และเป็นจุดที่น่ากังวลมาก
อืม
เขามองว่า ที โอ อาร์ ปี สี่สิบหก เนี่ย ยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้อีก คือถึงแม้การใช้ LiDAR มันจะอยู่ในขั้นตอนที่ สอง คือทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ
ค่ะ
แต่พอไปขั้นตอนที่ สาม คือการกำหนดแนวที่จะไปสำรวจจริง ๆ plotting ที โอ อาร์ ก็ยังบอกว่าต้องใช้แผนที่หนึ่งล้านสองแสนเป็นพื้นฐานในการกำหนดแนว และยังต้องเอาภาพจาก LiDAR เนี่ยมาเทียบกับแผนที่หนึ่งล้านสองแสนนี้อีกด้วย
เอ้า ต้องเอามาเทียบกันอีก
ใช่ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ข้อความท้ายๆของ ที โอ อาร์ ปี สี่สิบหก ยังเขียนไว้อีกว่า ที โอ อาร์ ฉบับนี้จะไม่มีผลกระทบ หรือไปเปลี่ยนคุณค่าทางกฎหมาย legal value ของข้อตกลงหรือแผนที่เดิมที่มีอยู่
โอ้
ซึ่งฝ่ายวิจารณ์ก็ตีความว่า นี่ไง ยืนยันเลยว่าแผนที่หนึ่งล้านสองแสนยังเป็นเอกสารหลักทางกฎหมาย ตาม เอ็ม โอ ยู เดิมที่ต้องยึดถือ
โอ้โห ตรงนี้ซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนกับว่าเรามีเครื่องวัดระดับน้ำทะเลดิจิทัลที่แม่นสุด ๆ เลยนะ แต่กฎบอกว่าสุดท้ายต้องเอาผลไปเทียบกับไม้บรรทัดเก่าๆ ที่อาจจะบิดเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไปแล้วแทนที่จะเชื่อเครื่องมือใหม่เป็นหลัก แบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ฝ่ายที่คัดค้านเขามองแบบนั้นเลยว่า นี่คือปัญหาใหญ่
ค่ะ
คือ LiDAR เนี่ยแม่นจริง เห็นสันปันน้ำตามสภาพจริงได้ดี แต่ตราบใดที่ยังติดอยู่ในกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ ที โอ อาร์ สี่สิบหก ที่มันผูกกับแผนที่หนึ่งล้านสองแสนผลที่ได้สุดท้ายก็อาจจะต้องเอาไปเอ่อปรับแก้หรือตีความให้มันไปเข้ากับแนวสันปันน้ำในแผนที่หนึ่งล้านสองแสนอยู่ดี
ซึ่งแผนที่นั้นก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ครับ เป็นแผนที่ที่ถูกวิจารณ์มาตลอดว่า มีข้อบกพร่อง ไม่ตรงกับสภาพจริงในหลายจุด โดยเฉพาะถ้าไปเทียบกับแผนที่หนึ่งล้านห้าหมื่นที่ทหารไทยใช้ทำงานกันอยู่ ซึ่งละเอียดกว่าเยอะมาก
อืม
และอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนอธิบาย LiDAR นะครับ ความซับซ้อนของสันปันน้ำจริง ๆ ในธรรมชาติอะ
ค่ะ ที่ว่ามันไม่ใช่เส้นเดียว
ใช่ครับ พอมันไม่ใช่เส้นเดียวชัดๆ เนี่ย การจะตีความว่าจะยึดแนวไหนตามแผนที่ไหนหนึ่งล้านสองแสนหรือหนึ่งล้านห้าหมื่นหรือจาก LiDAR ตรงๆ มันก็เลยเป็นเรื่องขัดแย้งได้ง่ายมาก โดยเฉพาะตรงที่ภูเขาสูงๆ ชันๆ อย่างแถวช่องบก หรือภูมะเขือ ที่เป็นพื้นที่พิพาทสำคัญสำคัญนะครับ
เข้าใจความเชื่อมโยงแล้วค่ะ แล้วก็ความขัดแย้งหลักๆ เลย คือมีเทคโนโลยีใหม่ๆ แม่นๆ แต่ดันติดกับดักกรอบข้อตกลงเดิมที่อิงแผนที่เก่า ซึ่งมีปัญหา ทีนี้ผลกระทบจริง ๆ ของสถานการณ์นี้คืออะไรคะ ไอการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยหมุดชั่วคราวที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วพื้นที่อื่น ๆ ที่ยังไม่ได้ปักหลักเขตถาวรเลย โดยเฉพาะช่วงยาวๆที่อุบลศรีสะเกษที่เป็นภูเขาส่วนใหญ่นั่นล่ะคะ จะเป็นยังไงต่อ
นี่แหละครับ คือจุดที่น่ากังวลที่สุดเลย การวางหมุดชั่วคราวที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด อย่างที่บอกคือมันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในพื้นที่ราบเป็นหลัก
ค่ะ
ลดปัญหาระหว่างชาวบ้าน
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้แก้ปัญหาการกำหนดเส้นเขตแดนถาวรที่เป็นต้นตอจริง ๆ ข้อกังวลใหญ่ที่ฝ่ายวิจารณ์เขายกมาคือ แล้วไอ้พื้นที่ชายแดนอีกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรล่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโล
ครับ ในเขตอุบลราชธานีกับศรีสะเกษที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูง แล้วก็ยังไม่เคยมีการปักหลักเขตถาวรเลย แม้แต่อันเดียว
โห ยังไม่มีเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วการจะกำหนดเส้นเขตแดนตรง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนี้ มันต้องใช้หลักสันปันน้ำเป็นเกณฑ์หลักเลย
อืม
ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องทำภายใต้กรอบ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม กับ ที โอ อาร์ ปี สี่สิบหก ที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ถ้ายังต้องยึดโยงกับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ที่เขามองว่าไม่ตรงไม่ถูกทำให้ไทยเสียเปรียบเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ไทยอาจจะต้องเสียดินแดนในบริเวณนี้ไป ตามแนวสันปันน้ำในแผนที่ฉบับนั้นนะครับ
เสียดินแดนเลยเหรอคะ
ครับ มีการพูดถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สิบเอ็ด จุดที่ทหารไทยเคยเข้าไปดูแล รักษาอธิปไตยไว้ในอดีต
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่พิพาทตรงนี้ แล้วมันอาจจะตกไปอยู่อีกฝั่งของเส้นเขตแดนได้เลย ถ้าการปักปันมันยึดตามแนวสันปันน้ำในแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนเป็นหลัก ซึ่งมันต่างจากก่อนที่จะมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับ ตอนนั้นเราจะดูแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น ที่ละเอียดกว่า แล้วก็ดูสภาพภูมิประเทศจริงเป็นสำคัญมากกว่า
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่กระทบอธิปไตยดินแดนโดยตรงเลยนะคะ แล้วในมิติทางการเมืองล่ะคะตอนนี้เขาเคลื่อนไหวหรือมีท่าทียังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ครับ ทางการเมืองก็จะเห็นชัดเจนครับ คือฝ่ายที่คัดค้าน ก็เรียกร้องให้รัฐบาลทบทวน ยกเลิก หรืออย่างน้อยก็แก้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ ที โอ อาร์ สี่สิบสอง ก่อน เหมือนพยายามจะเจรจาแล้วก็แก้ปัญหาภายใต้กรอบข้อตกลงเดิมที่มันผูกพันอยู่แล้ว
อืม คือเดินหน้าตามที่มีอยู่
ครับ ก็คือ เอ็ม โอ ยู กับ ที โอ อาร์ เดิม โดยเน้นใช้เทคโนโลยีใหม่คือ LiDAR แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือหมุดชั่วคราว เพื่อลดความตึงเครียด แล้วก็ค่อยๆ สร้างความคืบหน้าไปทีละส่วน ซึ่งอันนี้ก็เป็นการรายงานตามข้อมูลนะครับ ไม่ได้ชี้นำ
ค่ะ เข้าใจสถานการณ์โดยรวมแล้วค่ะ สรุปก็คือเรากำลังเห็นภาพความคืบหน้าทางเทคนิค ทางมาตรการเฉพาะหน้าอย่างเรื่อง LiDAR กับหมุดชั่วคราว สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ซึ่งดูเหมือนเป็นสัญญาณดีนะคะ
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันความขัดแย้งระดับรากฐาน เรื่องกรอบกฎหมาย เรื่องแผนที่อ้างอิงคือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับแผนที่ หนึ่งจุดสอง แสนเนี่ย ก็ยังอยู่ยังเป็นปมใหญ่ที่แก้ไม่ตกเลย
ถูกต้องครับ ปมใหญ่มันอยู่ตรงนั้น
และที่สำคัญนะคะ ต้องไม่ลืมแยกกันด้วยว่าการประชุม จี บี ซี เนี่ยเขาเน้นเรื่องปักปันเขตแดนทางบกโดยตรง ซึ่งมันคนละเวทีกับพวก จี เอ็ม บี ซี หรือเวทีอาเซียนอื่น ๆ
ครับ คนละเรื่องกัน
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเน้นเรื่องความมั่นคงชายแดน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่น ลดความตึงเครียด หรือร่วมมือปราบอาชญากรรมข้ามแดน มันอาจจะช่วยให้ชายแดนดูดีขึ้นระยะสั้น แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนที่เป็นต้นตอของปัญหาระยะยาวได้เสมอไปนะคะ
ครับ ชัดเจนครับ ประเด็นสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อจริง ๆ ครับ คือแม้ว่าเทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง LiDAR เนี่ย มันจะให้ข้อมูลภูมิประเทศที่แม่นยำมาก ๆ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่า ไอ้กรอบกฎหมายข้อตกลงที่เราเลือกเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะครับ มันกลับกลายเป็นตัวที่มีผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายมากกว่าตัวเทคโนโลยีเองซะอีก
อืม น่าคิดมากค่ะ
คำถามสำคัญเลย อาจจะไม่ใช่แค่ว่า LiDAR แม่นแค่ไหน แต่คือและความแม่นยำทางเทคนิคอย่างเดียวเนี่ย มันจะก้าวข้ามไอ้ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนที่มันหยั่งรากลึก ทั้งในประวัติศาสตร์ ข้อตกลงเก่า การตีความภูมิศาสตร์ การตีความกฎหมายที่มันต่างกันสุดขั้วแบบเนี้ยได้จริงหรือเปล่า
หรือจริงๆ แล้วต้องมีอย่างอื่นด้วย
หรือว่าการจะแก้ปมนี้ได้จริง ๆ มันอาจจะต้องใช้อะไรที่มันมากกว่าแค่การวางหมุดชั่วคราว หรือเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเข้ามาใช้เพียงอย่างเดียว นี่เป็นคำถามใหญ่เลยครับ ที่ยังรอคำตอบกันอยู่ครับ